สวัสดีจ้าครูน้อย101จ้า ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้ามื้อนี้เฮามาเบิ่งข้าวนาไก่จ้า หลังจากที่หว่านไปได้2 อาทิตย์จ้าอาทิตย์ ทั้งหญ้าทั้งข้าวค่ะฝนก็บ่มีจ้า ก็สิงามประมาณนี้ล่ะจ้า ขาดน้ำละจ้าขาดน้ำหญ้าก็หลายขึ้น หญ้าเกิดดีปานหยัง โอ้บักแตงโมก็เกิดหลายคือกัน แตงโม
เกิดบ่
เกิดหลาย โอ้เกิดงามอยู่
งาม
ตอนมีน้ำมาคือสิงาม
แต่มีน้ำขังคืออยู่
มองบวงนี่เขามาหว่านแล้วบ่คะ ในบวง
จ้า
จะมาสามมาเนาะ เขายักยักยักใส่ มันแรง
บ่แรงดอกมันฝนตกใส่
ตกก็บ่พอมีอันนั้นดอกพอจะลื่นๆ ตกแต่มือเฮาหว่านพุ่นล่ะมันจงใจเฮา โอ้มาขอบักขอ เอาบักขอไปกินสมนะ
บักขอก็หลาย
ค่ะพาแวะชมจ้าเดี๋ยวกลับไปจะเอาบักขอไปกิน บักขอหลายอยู่
ต้นมะขอ
นี่ยังสินี่ก็ตัดได้เด้นี่เฮ้ยนี่เนาะ
แม่น
ตัดแล้วก็กวาดแล้ว
นี่เด้ผู้ใดมาตัดเอาเนี่ย
ก็เล่านั่นล่ะ
โอ้ตัดก็ตัดซ้ำนี่ก็ตัด ขึ้นดีอยู่
มีอยู่ หายห่วงอยู่นะหน้านี่คันมีน้ำเลยแม่นบ่ อย่าแต่บ่มีน้ำละอย่าท่วม ไปเบิ่ง ทางพื้น ข้าวเหนียวก็งามอยู่เนาะ หญ้าก็งามอยู่
ข้าวเหนียวก็งามหญ้าก็งาม
หญ้าก็งาม
หญ้าบ่ค่อยหลายดอกหญ้า
เบิ่งดินแห้งล่ะ หญ้าแห้งล่ะ
ไป ถึงงามอยู่ ทั้ง <laughs> ว่าหันบ้านปุ๊บมันถือไอ้ฝนน้ำแดง
ฝนหญ้าบ่ทันตายหญ้า ฝนบัดมาตกใส่เทิงหญ้าเทิงข้าวก็เกิดขึ้นพร้อมกัน มันเลยเขียวอุบหุบจังซี่ เป็นยางเบิ่งหมองนี่กันมันเป็นจั่งใด
มีอยู่ขึ้นอยู่นะ
มันมีหญ้ามีตักหญ้าจัง
เขาก็มี มีปะมี
สิวางได้น้อยหญ้ามันหลาย แต่เบิ่งไปก่อน มันจะสามอ่ะ มันสิเอารถมาหยอกเอาจากหม่องหม่อง มันมีแต่หญ้านี่แม่เฒ่า
เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนถ้าเบิ่งก่อน
นี่มองนี่ละ ถ้าเบิ่ง
ให้เขามันใหญ่กว่านี้ก็มันเหยียบเขามันสิตาย
บ่มันบ่ตายเด้เขาสะข่อยนี่ขี่มานี่ติมาลงนี่ มันว่าเป็นหยังเหยียบเขาไหม
ไปเบิ่งงานสุดท้าย คุณยายเบิ่งงาน
เขามันก็ฟื้นนะ เขามันบ่ตายเด้เหยียบเข้าไป มันก็ฟื้น
งานนี่ก็งามอยู่นะ งานใหญ่
หญ้าพระราชาก็หลายโพด
นี่ล่ะที่มันขึ้นเนาะ
นี่ละหญ้าพระราชา อันนี้ก็เกิดงามเนาะ นี่นะ
อันนี้เกิดพอดีเลย
เฮาก็จังว่าอันไหนเขาอันไหนหญ้าเนาะ นั่นที่เฒ่าที่เฮาหว่านที่เฮาไถแหม เฮาสิได้ตัดเลยเด้นี่ตัดบ่
ตัดดิให้มันใหญ่จังหน่อย
ขึ้นมั่งเด้อล่ะ
ให้เขามาตัดเอา
เพราะว่ามันสิท่วมเขาเกินเนาะ ว่า ไปทางไหน
ครับตัวน่ะ
ลัดไปทางหีบ่
ไปใส่
นี่ที่ไปมาเบิ่งหน่อไม้
ไปเบิ่งหน่อไม้อีก เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งหน่อไม้ข้างในมันหามันได้จักหน่อย
อุ้ยนี่เดี๋ยวก็อีสานเขียวหกหรือหายเนาะ
คลองอีสานเขียว
เมื่อก่อนอีสานแห้งกรอบ ใครรับผิดชอบเหลียวแลบ้างเนาะ นี่ละจ้าของอีสานเขียว มันเขาไม่ให้หนาคน
เออนี่ละเขา
งามแต่ละของเรา
นี่ละเขาไม่ใช่หนัก
เมื่อวานงามเลย
10 ไร่ ตัวมันหกได้เห็นอ่ะสิไปอยู่บ่
เดี๋ยวนี้ห้อยคนอย่าง เขาก็ลงไปหมด
ฮะ
มันทางไงครับเป็น นี่เดี๋ยว มีคนมาค่อย
ไปหาซับหน่อไม้ก่อน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครูน้อย101ครับ
ที่สำคัญ ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณา
สวัสดีจ้า
เพื่อเป็นกำลังแรงใจ